เอ้ยฮ่า สวัสดีครับมาแตว
เอ้ยเอ้ย มองมึงต่ำเตี้ยไม่ต่างจากฮอบบิทในกระเป๋ากูมีควยมันไม่มีก๊อกอะนี่เพลงแรปไม่ใช่ร้องด่าแม่งให้ร้องอีกพ่อมึงอยู่ไหนสัตว์มึงรีบไปฟ้องดิสงสารสัตว์ไม่มีใครเอาเข้าสู่จะพูดถึงข่าวเฉาที่มีประเด็นร้อนที่ไอ้ควายมาแตวนั้นมันชื่อว่าเก้าศูนย์ก็เพราะสมองของมันไม่เต็มร้อยอยากคุณเยอะจนมึงเริ่มเลอะเทอะสงสัยไอ้เสลอนี่คงจะอินมากขนาดพ่อแม่ยังไม่สนใจมึงถามหน่อยไอ้ควายใครรักมึงจริงบ้างเมื่อมึงอยู่กับมึงเพราะว่าผลประโยชน์อย่ามาปลุกปีศาจเดี๋ยวต้องผมจะโกรธตาแดงขึ้นหน้าเป็นพลังไซยาใครก็มาขวางหน้าผมไม่อยากจะโหดเฮ้ยมึงเป็นไรเลิกเออก่อนไอ้น้องปากดีอีกไม่นานเดี๋ยวหัวมึงคงทะลุด่ามึงเอามันไม่ต้องห่วงกูไม่รอแค่บรรดาพวกเบียวถึงไอ้เสี่ยวโอตาคุสังคมหล่อหลอมหรือสมองมึงโง่ก่อกันเป็นก้อนจนกลายเป็นอีโก้ดูหนังมาเวลจนมันเข้าสมองคิดว่าตัวเองมีพลังแล้วกลายเป็นฮีโร่ทำทรงยังเป็น Daredevil เห็นแล้วกูสยิวไม่โคตรจากกะจี้ไม่ดูเลเวลเลยไอ้น้องเหมือนมึงแม่งวนจะจะงัดกับพี่โทษทีกูไม่รีบไม่ร้อนเพราะกูค่อยๆซ้อมแล้วก็วางแผนคิวอย่าลืมไปอมควยพีซิกในไอ้ควายขอบคุณมันด้วยที่มึงได้แสนวิวใส่ชุดนักเรียนหญิงจะโดนเย็ดตูดหลอกคนอื่นมีเมียแต่เคยโดนเซ็ตหยอดจริงๆชอบอมควยไม่เคยเลียเม็ดแต่เอาความจริงมาแฉมึงยังมัวเก๊กหลอกไหนลองส่งดูมาให้ครูสแกนเพลงเฮียยังมึงจะหวังว่ากูจะแชร์พันลายพวกกูมันมวยไทยของมึงไหลควายได้แค่คุณทำไม
กูจะฟังอายุไอสัตว์เก้าศูนย์โทษที่กูรู้จักแต่เก้าสามอยู่แก๊งห้าสิบแต่ว่าไม่เคยเข้าฝูงหรือเพราะมึงมันถนัดแต่เข้าหาจูเนเบียวแบบมึงไม่เหมาะกับข้าวหอมเพราะอย่างมึงมันเหมาะกับข้าวสารเพราะมึงมันไก่อ่อนทำตัวเหมือนหรือพยืนเหยียบแค่ระดับเท่าขาฟอร์มเฟี้ยวอยู่ในเพลงก็ได้แค่อวดเชิงลงมาในสนามคงโดนกูหวดเพิ่มสามสี่ห้าสี่รวมกันได้แปดแปดได้เก้าศูนย์หน้าแต่และเป็นแค่ส่วนเกินเออขึ้นสมองไม่มีใครควบคุมอย่าปล่อยสมองฟอร์จูนมั่งเห็นมึงสอหลุดจังเลยสุดหล่อกูหมายถึงว่ามึงหล่อปูนปั้นบอกว่าในสื่อเยอะแล้วทำให้มึงโฟจริงโอตาขี้เงียบมึงคงจะอ่านแต่โดจินไฟฟอเฮามึงไม่ได้อินโช
เคยแล้วกูสวยกว่าแม่มึงละกันไอ้เหี้ย
มึงบ้านมาก
กูมาก
มึงบ้านมากหรอว่ามึงสวยอีดอก สวยเหี้ยมีคุยปัญญาอ่อน
เพราะมาก่อจริงไหมสงสัยมึงประหลอดดีชิปแต่ไม่ทำประโยชน์